สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็วันนี้ครับวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะครับเมื่อวานนี้ผมอาจจะแจ้งไปผิดนะขออภัยด้วยนะครับตลาดช่วงซัมเมอร์จะทำการปิดตัวในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ครับเช้าวันเสาร์ในเวลาตีห้าครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับสำหรับบาร์ซ่ายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะบอกว่าจะปิดดีลตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์สำหรับชูเอากานเซโลครับแต่ไปไปมามารอวันสุดท้ายของตลาดครับดีลจะร่มหรือเปล่าเมื่อวานมันเริ่มมีกระแสข่าวในแง่ลบออกมาเกี่ยวกับดีลของกานเซโลเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับส่วนตัวแทนของอันซูฟาติครับนั่นก็คือชูเอาเฟลิกซ์นะจะได้ไหมบาร์ซ่าเริ่มต้นเปิดฉากเจรจากับฝั่งของแอตเลติโกมาดริดแล้วครับแต่มีเงื่อนไขนะก็คือตัวเลขค่ายืมตัวซึ่งบาร์ซ่าอาจจะต้องขอพูดคุยกันหน่อยนะต่อรองตัวเลขให้มันถูกลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ดิวขาออกนะต้องจับตาดูให้ดีครับเกี่ยวกับอนาคตของอัปเดครับว่าจะอยู่หรือจะไปโอ้โหมีทีมจากสเปนทีมหนึ่งครับพยายามอย่างสุดความสามารถเลยเพื่อจะดึงตัวอัปเดตไปให้ได้นะครับเดี๋ยวมีมาฝากด้วยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับอีกไม่ถึงห้าร้อยแล้วจะถึง หนึ่งแสน sub เดี๋ยวมีเสื้อบาร์ซ่าพร้อมลายเซ็นของชาบีเอนันเดสมาแจกให้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับกับ ลาลิก้า Plus สำหรับรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลสเปนทั้งลีกสูงสุดแล้วก็ลีกรองครับตอนนี้แพ็กเกจมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ ลาลิก้า Plus ล็อกอินผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับก็เลือกแพ็กเกจ ลาลิก้า อี เอ ครับแล้วก็ตอนกรอกชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีช่องให้ใส่โค้ดก็ใส่ว่า ลาลิก้า อี เอ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับก็สมัครได้รับชมด้วยสัญญาณผ่านนะทั้งมือถือโทรทัศน์ได้หมดเลยคอม พี ซี ก็ดูได้นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มสาธารณะ ไลน์ Open Chat กับ เอฟ ซี Barca นะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ตอนนี้สมาชิกเยอะครับเกิน หนึ่งพัน คนแล้วก็เอาไว้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคุยเรื่องบาร์ซ่าเรื่องบอลอื่นๆแล้วก็มีกิจกรรมแจกในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับขอฝาก Easy วี ไอ พี เว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงเอาไว้ด้วยใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ Inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องแรกครับผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่ม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับโอ้โหต้องบอกว่า น่าจะเบาที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาแล้วสำหรับบาร์ซ่าก็อยู่ในกรุ๊ป H นะครับ ร่วมกับ เอฟ ซี ปอร์โต ชัคตาโดเนส แล้วก็โรยัลอันเวิร์ปนะ โอ้โห คือถ้าปีนี้ยังไม่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์อีกเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อย่างน้อยๆ สิบหก ทีมสุดท้ายต้องไปให้ได้ครับ และถ้าเกิดดูจากดีกรีแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มด้วย นี่ถือว่าเป็นไฟต์บังคับของชาบีเอร์นันเดส แล้วก็ลูกทีมบาร์ซ่าทุกคนนะครับ เพราะพูดกันตามตรงเนี่ย คู่แข่งโอเค ปอร์โตอาจจะเป็นทีมชื่อชั้นดีนะ เล่นใน ยู ซี แอล มาตลอด แต่ถ้าวัดจากคุณภาพจริงๆเนี่ย บาร์ซ่าดีกว่า ชัคตาโดเนสเราก็เจอบ่อยนะครับ แล้วก็ชนะได้ตลอด ส่วนอันเวิร์ปเนี่ยอาจจะใหม่หน่อยเป็นทีมจากเบลเยียมนะ แต่โอ้โหชื่อชั้นเนี่ยเป็นรองเยอะครับ ต้องแชมป์กลุ่มสถานเดียวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีโชคมากๆสำหรับบาร์ซ่านะ แต่ก็อย่าชะล่าใจอย่าประมาท ส่วนกลุ่มอื่นๆมีดังต่อไปนี้เลยนะครับ กลุ่ม A บาเยิร์น แมนยู โคเปนเฮเกน กาลาตาสลาย กลุ่ม B เซบีย่า อาร์เซนอล พี เอส วี แล้วก็ลอง กลุ่ม C นาโปลี เรอัลมาดริด บราก้า อูนิโอน เบอร์ลิน กลุ่ม D เบนฟิก้า อินเตอร์ ซาลซ์บวก โซเซียดาด กลุ่ม E เฟยนูร์ด แอตมาดริด ลาซิโอ เซลติก กลุ่ม F นี่เป็น Group of Death นะครับ เปแอสเช ดอร์ทมุนด์ มิลาน นิวคาสเซิล แข็งโป๊กเลยนะครับ กลุ่ม G แมนซิตี้ ไลซิก นะ สเวตด้า แล้วก็ยังบอย ส่วนกลุ่ม H ก็ตามที่บอกไป บาซ่า ปอร์โต ชัคตา แล้วก็อันเวิร์ปนะครับ ในโลกโซเชียลเขาแซวสองกลุ่มนะ ก็คือแซวกลุ่ม G City กับกลุ่มเรานี่แหละ กลุ่ม H นะ เพราะว่าคู่แข่งร่วมกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเบากว่าที่คาดเอาไว้ นะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวรอว่ากันไปทีละนัดละกัน ขออย่าให้ใครบาดเจ็บในช่วงเกมนัดสำคัญนะครับ <coughs> ส่วนงานประกาศรางวัล อ่ะ ฝ่ายชายเนี่ยเป็น เออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ ของแมนซิตี้ ได้ไปนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นผู้เล่นจากบาร์ซ่า ไอตาน่า บอนมาตี้นะครับ คนนี้เขาถูกขนานนามว่าเป็นอิเนสตาของฝ่ายหญิงนะ เป็น playmaker ตัวรุกตัวทำเกม แล้วก็โอ้โห ฝีเท้านี่เขาบอกถ้าเป็นผู้ชายก็คืออิเนสตานี่แหละ นะครับ เก่งมากนะ เป็นแบบ playmaker ที่เล่นปีกได้ แล้วก็เป็นคนสำคัญของทั้งบาร์ซ่า แล้วก็ทีมชาติสเปนด้วยนะ สเปนของฝ่ายหญิงเนี่ยเขา ได้เพิ่งได้แชมป์โลกมาก็ โดดเด่นสุดๆนะครับ คว้ารางวัลนี้ไปครอง นี่ก็เหมาะสมครับ ดูหน้าตาสะสวยด้วย นี่แสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลนี้เพิ่งมี ประกาศมาสามปีนะของฝ่ายหญิง สองปีก่อนหน้านี้ก็คืออเลเซียปูเตลยาสนะครับมาปีนี้นะก็เป็นทาง บอนมาตี้ได้ไปเท่ากับว่าสามปีบาร์ซ่าก็กวาดเรียบเลย นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของ UCL นะทีนี้ เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะครับวัน deadline คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานประกาศของ ยูเอฟ่าเขาจะส่งพวกระดับประธานสโมสรรองประธานสโมสรหรือไม่ก็ผู้อำนวยการที่เป็นแบบ ซี ใหญ่ๆเนี่ยเดินทางไปที่งานด้วยแต่เมื่อวานครับตัวแทนของบาร์ซ่าเป็น หัวหน้า ของลามาเซียแล้วก็โบยานเกกิชนะที่เข้ามาดูแลเรื่องของนักเตะเยาวชนเนี่ยเป็นตัวแทนไปร่วมงานไม่ปรากฏโจนลาปอต้า นะเดโก้หรือแม้แต่ราฟายุสเตรองประธานไม่มีใครไปที่งานเลยที่โมนาโกเลยนะครับสื่อก็คาดการณ์ว่าน่าจะโอ้เคร่งอยู่กับการทำงานในตลาดซื้อขายนักเตะครับเพราะว่ามันเข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะอันเนี้ยสปอร์ตเขาไป แอบถ่ายเดโก้เขาบอกว่าเดโก้เนี่ยอยู่ในสำนักงานของบาร์ซ่านานกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง โอ้โห นะครับคือทำงานแบบหัวหมุนเลยอ่ะ เนี่ย สิบเอ็ด ชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันดึกเลยเพื่อจัดการเรื่องของ Financial Fair Play ครับในการเซ็นสัญญากับผู้เล่น ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนะครับเมื่อวานนี้เคลาดโรเมโรครับของคีกันเตสก็บอกว่าลาลิก้าเนี่ยได้อนุมัตินะเรื่องของการการันตีเพดานค่าเหนื่อยให้กับบาร์ซ่าแล้วหลังจากที่ลาปอต้าครับประธานสโมสรเนี่ยเอาเงินส่วนตัวของเขาเองเนี่ยไป วางเดิมพันกับลาลิก้า นะเหมือนกับเอาเงินส่วนตัวไปมัดจำให้กับลาลิก้าว่าเนี่ยก้อนเนี้ยเดี๋ยวมันจะได้จากสปอนเซอร์เจ้านี้นะแต่เขายังไม่จ่ายให้ผมขอใช้เงินของผมก่อนได้ไหมจำนวน ยี่สิบจุดสอง ล้านยูโร นี่คือเงินของลาปอต้าเองเลยนะครับ ยี่สิบจุดสอง ล้านยูโรเนี่ยเอาไปวางค้ำไว้กับลาลิก้านะเพื่อให้ช่วยเหลือเรื่องของ Financial Fair Play ถามว่ามันทำได้ไหมจริงๆทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการไปกู้ธนาคารนะครับเอามาวางเป็นเงินค้ำเอาไว้แต่ลาปอต้าไม่กู้ครับกูใช้เงินกูเลยยี่สิบล้านวาง เป็นเงินค้ำประกันให้กับลาลิก้าแล้วก็ได้รับการอนุมัติมาแล้วนั่นเท่ากับว่าตอนนี้บาร์ซ่ามีช่องว่างของเพดานค่าเหนื่อยครับในการทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ทำตามแผนที่วางเอาไว้นะครับดีลแรก นั่นก็คือชูเอากานเซโลครับ คือมันมีผมเห็นแล้วแหละว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านเนี่ยไปเห็นข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวานนะครับที่บอกว่าดิวเนี่ย มัน ค่อนข้างล่าช้าแล้วบาร์ซ่ายังไม่ได้ทำการยื่นข้อเสนอไปให้กับแมนซิตี้อย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำนะครับหลายคนในบาร์ซ่าเนี่ยมองดิวนี้ค่อนข้างในแง่ร้ายนะอาจจะดิวอาจจะล่มได้นะครับแต่ว่าอันนั้นคือจากมุนโดนะเช้าวันนี้เนี่ยสื่อกระแสหลักๆที่เป็น tier สูงเนี่ยบอกว่า บาร์ซ่ากำลังเร่งเร่งจัดการให้ดีลนี้เนี่ยมันเสร็จสิ้นอยู่นะครับเริ่มจากทางอาเดียอัลเบตครับคนนี้ก็ถูกยกให้เป็น tier หนึ่งนะเขาบอกว่าการมาถึงของกานเซโลเนี่ยอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจะเป็นการยืมตัวแล้วบาร์ซ่าก็จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยทั้งหมด ให้กับกานเซโลด้วยฝั่งของซิตี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายเลยกานเซโลมีแผนจะเดินทางมาบาร์เซโลนาในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะเพราะว่าเขาโพสต์เมื่อวาน นะครับมาในวันพรุ่งนี้ก็คือในวันศุกร์นี้ตามแผนที่กำหนดเอาไว้ส่วนโทนี่ควรมาตี้ครับ tier หนึ่งของสปอร์ต ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันตอนตีห้ายี่สิบห้านะครับ ฮวนมาตี้บอกว่า กานเซโลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าการย้ายมาบาร์ซ่าเขาต้องแบบมีมีมีความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจให้กับสโมสรด้วยเพราะฉะนั้นกานเซโลเนี่ยจะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันสอดคล้องกับ Financial Fair Play ของบาร์ซ่าตอนนี้ตัวนักเตะพร้อมแล้วที่จะย้ายมา บาร์ซ่าเนี่ยไม่สามารถครอบคลุมเงินค่าเหนื่อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกานเซโลที่เขารับอยู่กับแมนซิตี้ได้ก็เลยต้องขอให้นักเตะเนี่ยลดค่าเหนื่อยลงมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับซึ่งตัวของกานเซโลก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรในเรื่องนี้ก็คือยินดีที่จะลดเพื่อให้ได้ย้ายมาเล่นกับบาร์ซ่า นะครับแล้วก็ ทาง อัลเบตเนี่ยเขาก็บอกด้วยว่า บาร์ซ่าได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะไปให้กับแมนซิตี้แล้ว เนี่ยซิตี้เพิ่งได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากบาร์ซ่าสำหรับกานเซโลนะครับก็เป็นการออกมา แย้งข้อมูลจากมุนโดที่บอกว่าบาร์ซ่ายังไม่ยื่นเข้าไป นะครับก็คือน่าจะเพิ่งจัดการเรื่อง Financial ได้ก็เลยรู้ว่าต้องยื่นอะไรไปให้กับแมนซิตี้นะก็ยื่นไปเมื่อตอนตีห้าตามเวลาบ้านเรา นะครับส่วนฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนเขาพูดเอาไว้ใน คลิปของตัวเอง ในช่อง YouTube โรมาโน่เนี่ยบอกว่าการเซโลกำลังรอไฟเขียวเพื่อที่จะได้ออกเดินทางจากโปรตุเกสไปยังสเปน เงื่อนไขออปชั่นที่เคยมีในสัญญาซื้อขายเนี่ยถูกลบออกไปจากข้อตกลงกับแมนซิตี้เพื่อไม่ให้มีผลกระทบใดๆต่อสถานการณ์ทางการเงินของบาร์ซ่า การเซโลเนี่ยรอเพียงไฟเขียวนี้เท่านั้น จากนั้นเขาก็จะย้ายไปร่วมทีมบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งปี นะครับเนี่ยรอไฟเขียวอย่างเดียวก็คือรอบาร์ซ่าจัดการเรื่องการเงินแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเท่ากับว่าดิวยังไม่ล่มนะยังต้องเร่งเจรจาแต่ถามว่ามันมีมุมที่จะล่มไหมเอ่อถ้าเกิดมองตามหลักแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ถ้าเกิด เอาในมุมของสโมสรดิวของกานเซโลเป็นดิวที่ไม่ควรล่มเด็ดขาด เพราะถ้าล่มขึ้นมา บาร์ซ่า มีปัญหาแน่นอนในช่วงเนี่ยครับเดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนถัดจากนี้กว่าจะถึงตลาดเดือนมกราคม เป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานบาร์ซ่าจะมีปัญหากับตำแหน่งแบ็คขวาแน่นอนอย่างที่เราเห็นมาในช่วงต้นซีซั่นนะครับผ่านมาน่ะตั้งแต่ pre-season และ สาม สี่ ห้า นัด นะพอเราโคไม่อยู่แล้วต้องใช้เป็นเซจี้โรเบโตนะหรือต้องใช้เป็นคนอื่นเนี่ยโอ้โหคุณภาพมันไม่ได้ครับยังไงก็ต้องเซ็น นะเพื่อให้ทีมไปต่อแล้วโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ ยู ซี แอล เนี่ยมันมีเยอะด้วย นะบาร์ซ่าก็ต้องเร่งครับเสริมความแข็งแกร่งนะนี่คือตำแหน่งที่ยังไงก็ไม่ควรพลาด อ่ะก็เดี๋ยวรอวัน deadline อีกคนนึงครับนั่นคือชูเอาเฟลิกซ์นะคือดิวเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ มีนอกเหนือไปจากนี้แล้วนะเดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยโถทำไมข่าวเดิมๆข่าวซ้ำๆคือผมบอกเลยนะว่านี่คือข้อมูลใหม่ทั้งหมดเป็นอัปเดตแบบสดๆร้อนๆมาเตโอโมเรโตครับโพสต์ตอนเที่ยงคืนสิบแปดนาที นะเกี่ยวกับสถานการณ์ของชูเอาเฟลิกซ์ ในเนื้อหาเขาบอกว่าตอนนี้ครับบาร์ซ่ามีการเจรจากับฝั่งของแอตเลติโกมาดริดแล้วนะเปิดเจรจากันแล้วเบื้องหลัง มีการพูดคุยกันแล้วนะว่าดิวเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนฝั่งของเฟลิกซ์ครับก็คือพร้อมที่จะย้ายมาบาร์ซ่าอยากย้ายมาร่วมทีมตั้งแต่ให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนกรกฎาคมแล้วนะตอนนี้ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้าสู่ในขั้นตอนสำคัญเจ้าตัวอยากมาเล่นให้กับบาร์ซ่าแล้วก็กำลังกดดันทุกฝ่ายเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ย้ายมาบาร์ซ่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับทั้งสองสโมสรแล้ว เคราร์ดโรเมโรบอกว่าแอตมาดริดเนี่ย เรียกค่ายืมตัว แปด ล้านยูโร แล้วก็ให้บาร์ซ่า cover ค่าเหนื่อยของเฟลิกซ์ทั้งหมด นะครับ ฝั่งของตาหมีเนี่ยจะไม่ช่วยในการจ่ายค่าเหนื่อย คือถ้าเอาแบบตัวเลขกลมๆที่ เฟลิกซ์รับอยู่คือ สามแสนห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าตามข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าตัวเนี่ยเขาพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยนะ คือบาร์ซ่า จ่ายเท่าไหร่เขาก็ยินดีรับเท่านั้น อันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของบาร์ซ่า นะ แต่ว่าค่ายืมตัว แปด ล้านยูโร โอ้โห ในมุมบาร์ซ่ามันอาจจะแบบดูสูงเกินไป ไหนๆนักเตะเขาก็ไม่อยากอยู่กับคุณแล้วอะนะ บาร์ซ่าอาจจะคิดแบบนี้นะ คุณก็แบบช่วยลดลงมาหน่อย เอาให้มันถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม นะครับ ซึ่งแหล่งข่าวของมาเตโอโมเรโตเนี่ยก็คือสายข่าวเดียวกับทางฟาบริซิโอโรมาโนเลย เท่ากับว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ โห บาร์ซ่าคือคุยกับทั้งซิตี้ กานเซโล คุยกับแอตมาดริด เฟลิกซ์นี่คุยควบคู่กันไปเลยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นตัวกลางคือคนเดียวกัน จอร์จเมนเดส ซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกส ตอนนี้น่าจะแบบวิ่งหัวหมุนเลย นะผมว่าผมให้เป็นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ ดีลของกานเซโลผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเฟลิกซ์ผมอาจจะให้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะเพราะว่านี่วันสุดท้ายแล้วคือถ้ามันพ้นจากพรุ่งนี้เช้าไปแล้วยังปิดดีลไม่ได้เนี่ย มันก็จบแล้วนะครับคือมันต้องปิดดีลก่อนแต่ว่าจะ ประกาศหรือแถลงนะหรือว่าเปิดตัวชูเสื้อเมื่อไหร่มันทำได้เสมอขอแค่ปิดดีลให้ทันก่อนวัน deadline ของตลาดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอีกคนนึงที่โอ้โห เอาจริงตอนแรกนึกว่าพอฟาติย้ายแล้วเนี่ย อัปเดตจะปลอดภัยนะครับแต่ไปไปมามามันไม่ใช่แบบนั้นครับโรมาโน่บอกว่าให้ติดตามดูครับในวันสุดท้ายของตลาดเกี่ยวกับอัปเดตนะเพราะว่าฝั่งของเรอัลเบติสเนี่ยมีการผลักดัน ที่จะเซ็นสัญญากับอัปเดตให้ได้นะสอบถามมายังบาร์ซ่าแล้วก็ยื่นข้อเสนอแล้วตามข่าวบอกว่าเบติสยื่นมาค่าตัวสิบล้านยูโรแล้วก็ใส่ sell on clause ส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตให้กับบาร์ซ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี option สามารถซื้อกลับได้ด้วย นะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าอยู่ในราคาเท่าไหร่แต่เขาจะจ่ายค่าตัวเนี่ยเพื่อเซ็นกับอัปเดตสิบล้านยูโร นะทีมเต็งเนี่ยคือเบติสจริงๆอัปเดตได้รับการติดต่อจากหลายทีมนะครับตามที่ข่าวบอกเนี่ยมีสองทีมจากสเปน ทีมหนึ่งเป็นเบติสอีกทีมหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นโอซาซูน่าก็คือทีมเก่าที่เขาเคยไปเล่นแบบยืมตัวแล้วก็มีหนึ่งทีมจากอังกฤษ นะครับและหนึ่งทีมจากซาอุดิอาระเบีย ที่ติดต่อเข้ามานะแต่ว่าอัปเดตเขาก็ เอาจริงๆอ่ะใจนักเตะยังลังเลอยู่นะเขายังไม่ตัดสินใจเมื่อวานมีการประชุมร่วมกันระหว่างสโมสรแล้วก็ครอบครัวของฝั่งอัปเดตรวมถึงตัวแทนเอเย่นของเขายังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไง นะครับคือบาร์ซ่ายังกังวลอยู่ว่าอัปเดตเนี่ยอาจจะอยากขอย้ายทีมคือชาบีอยากเก็บเอาไว้แหละในเมื่อปล่อยฟาติเอาไว้แล้วเนี่ยมัน ออกไปแล้วมันก็ควรจะเก็บเอาไว้สักคนหนึ่งเพราะว่าถ้าปล่อยอัปเดตออกนะ หู แนวรุกเหลือ ลาฟินยา เลวานดอฟสกี้ แล้วก็ลามีนยามาลกับเฟรันตอเรสเหลือสี่คนไม่พอนะ ถ้าเกิดมีใครบางคนบาดเจ็บอีกเนี่ยคืออัปเดตมันอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขนาดแบกทีมได้แต่มันก็เป็นตัวเลือกที่เก็บเอาไว้ใช้งาน ยกเว้นเสียจากจะเล็งว่าปล่อยอัปเดตแล้วได้เฟลิกแน่ๆ ถ้าได้เฟลิกมาก็จะมีตัวเลือกห้าคนแต่มันก็ยังไม่พอนะเพราะว่ากว่าจะได้วิกตอร์โรเก้เนี่ยมันเดือนมกราคม นะครับอ่ะรอดูก็ ใจจริงผมมาไม่อยากให้ย้ายแต่ว่าถ้านักเตะเขาขอย้ายขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจนะมันก็คงอารมณ์เดียวกับฟาตินั่นแหละอัปเดตเขาก็อยากได้โอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องอ่ะ ส่วนฟาติครับเดินทางถึงกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้ว นะ บางสื่อเนี่ยบอกว่าลงทำการฝึกซ้อมกับไบรตันแล้วด้วย นะครับ ก็ อาจจะแบบอยากเรียกความฟิตปรับตัวกับทีมให้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ลงสนามช่วยไบรตัน นะครับเมื่อวานมีภาพหลุดออกมาแล้วว่าฟาติเนี่ยจะใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบให้กับไบรตันก็ขอให้โชคดีนะครับเป็นสัญญายืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาด นะส่วนโอกาสในการลงเล่นเนี่ยช่วงนี้น่าจะยังพอมีอยู่ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้า แนวรุกของไบรตันอีกคนนึงเขาหายเจ็บกลับมาเนี่ยก็ต้องเบียดแย่งตำแหน่งหน่อยแต่ว่าจะให้ไปเบียดมิโตมะนี่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับก็ส่งกำลังใจนะถ้าเกิดมีเวลาว่างแล้วฟาติได้ลงสนามเนี่ยผมอาจจะเปิดไปดูไบรตันหน่อย นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารในวันนี้นะโหตื่นเต้นนะยิ่งใกล้ปิดตลาดแล้วยิ่งตื่นเต้นนะครับก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเจอบทสรุปวันพรุ่งนี้ทุกอย่างเราจะรู้แล้วนะว่าจะปิดดีลไม่ได้หรือปิดได้นะครับก็ฝากด้วยแล้วก็อย่าลืมครับเสื้อบาร์ซ่ารียูเนียน นะตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดขวัญช็อปหนึ่งตอนนี้ล็อตหนึ่งทยอยส่งไปแล้วนะก็การันตีครับว่าสวยแน่นอนสกรีนอย่างดีนะฝากด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ